ความเป็นอิสระและการเห็นธรรมชาติ การน้อมธรรมเข้ามาสู่ตน มหาสุญญตาตอนที่เจ็ดช่วงที่สอง ความเป็นอิสระและการเห็นธรรมชาติ การน้อมธรรมเข้ามาสู่ตน ข้อที่สองคือการน้อมเข้ามาในตนโอภยิโก เมื่อมองเข้ามาที่ตนเอง จะเห็นสี่สิ่ง ซึ่งประกอบด้วยความคิดไม่ว่าจะเป็นการคิดดีหรือคิดไม่ดีโดยคิดดีนั้น คือลักษณะของคนที่ฉลาดในการใช้ชีวิตให้มีความสุขสบาย ส่วนคิดไม่ดีนั้นคือลักษณะของคนที่ไม่มีความฉลาดในการใช้ชีวิตให้มีความสะดวกสบาย ทุกครั้งที่มีการคิดจะมีการใช้อวัยวะต่างๆของกาย ซึ่งเป็นเครื่องมือให้มาทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการขยับปากการขยับมือการขยับเท้า หรือแม้แต่การขยับศีรษะล้วนมาจากความคิดทั้งสิ้น ส่วนสัญญานั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่เกี่ยวกับสัญญาไม่มีคำว่าแล้ว เช่นเห็นแล้วได้ยินแล้วได้ทราบแล้วหลายๆสัญญาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงความจำได้หมายรู้เท่านั้น ในส่วนของอารมณ์ต่างๆนั้น มีทั้งอารมณ์ชอบใจที่แสดงออกด้วยการยิ้มอารมณ์ไม่ชอบใจที่แสดงออกด้วยการบึ้งหน้าบูดหน้า และอารมณ์เฉยๆที่ไม่แสดงสีหน้าไม่เอ็นเอียงไปทางใด ส่วนอาการรับรู้นั้นมักจะเกิดจากการรับรู้สิ่งที่ผุดขึ้น ซึ่งอาจเป็นเสียงในใจหรือเสียงในหัวที่ผุดขึ้นมาเฉยๆเป็นเรื่องธรรมดา หรือแม้แต่การรับรู้เกี่ยวกับอิริยาบถต่างๆ เช่นการเดินจงกรมการรับรู้สัมผัสของเท้า ในขณะนั้นการเห็นและรับรู้เช่นนี้ จะทำให้เห็นตัวเองได้ โดยให้เห็นครั้งแรกก่อนแล้ว จะเห็นในครั้งต่อๆไป